สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา GinspriteThailand ก็จะมาสอนวิธีการนับไพ่ให้เร็วกันนะครับ ซึ่งบางครั้งแล้วนั้น เวลาทุกท่านจะนับไพ่ก็วิธีทั่วไปก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปจนถึง ห้าสิบ กว่ามันก็คงจะนานใช่ไหมครับ แต่เทคนิคนี้จะทำให้เร็วขึ้นครับ มันจะต้องใช้สูตรคูณสักเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
แต่มันก็ทำให้เร็วด้วย
เวลาเรานับนะครับให้เราแบ่งเป็นสองกองครับ กองแรกหนึ่งกองที่สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วนะครับ กองหลังเนี่ยโยนทิ้งไปได้เลยล้อเล่นนะครับ ก็ให้เราหยิบมาเฉพาะกองหน้าครับ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นำไปคูณสี่ครับ สี่ สี่ สิบหก มีสิบหกใบถูกไหมครับ อ่า เรามานับกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็มีอีกสองกรณีตัวอย่างนะครับ ที่พวกเราจะมาสอนวิธีการนับครับ อ่า หากเรานับแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่ง มันไม่มี สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันขาดไปสามใบครับ ให้เราจำเลขสามไว้ก่อน เราก็มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คูณสี่นะครับ นำไปคูณสี่ได้ยี่สิบ หลังจากนั้นให้นำมาลบสาม ยี่สิบ ลบสามได้สิบเจ็ดครับ ลองมานับกันดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เห็นไหมครับ มีสิบเจ็ดใบจริงๆ และกรณีตัวอย่างกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือเมื่อเรานับ อ่า ตรงนี้นะครับ มันหยุดที่สามใช่ไหมครับ โอเคครับ สงสัยผมจะนับเร็วเกินนับใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แสดงว่ามันขาดไปหนึ่งใบนะครับ ก็ให้จำเลขหนึ่งเอาไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สาม คูณสี่ได้สิบสอง ลบหนึ่งได้สิบเอ็ด มาดูกันครับว่ามีสิบเอ็ดใบจริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ แม่นทุกใบเลยนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ อยากให้ทุกท่านนำไปใช้กันนะครับ ในการนับไพ่ มันจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ